เออบ่เป็นหยัง คือว่าลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้มันบางเทียมันก็ยัง อ่าบ่ทันฮู้เออ วันนี้ถูกใจแล้ว งวดนี้ที่ว่ากับลูกกับหลานยังใดสิ่งที่ดีๆไอ้ยังนั่นบ่ นั่นเรามีผู้หนึ่งพี่
บ่แม่น
คนใด
มันยางนับคนแต่แรกแต่เรียกหลายเถื่อแท้ โตบอกเอาตี
ศูนย์ เก้า
สองเจ็ดสองกับศูนย์เก้าแปดนะครับ
เฮาบอกแล้วไปเลยโตไปเลยวิทย์แล้ว
เออให้ ตามถือกถือใจลูกหลานเฮ็ดให้นั่น
อ่ามนปูมนปู สินั่งตรงไหน นั่งมองไหน
นั่งนี่บ่ ฮะ
นั่งข้างบนขึ้นซ่านขึ้นเฮือน
ขึ้นพุ่นบ่ โอ้อยากขึ้นทั้งเทิงบ่
ขึ้นเฮือนงามอ่านั่งอยู่ข้างบนเนี่ย อ่า อ่าลบลบลบไอ้เพิ่นขึ้นเนี่ยครับ
ตามโตตรงๆเด้อ ให้พุ่น ถือใจบ่
ไว้เบิ้งลูกหลานเนี่ยเป็นจังไดปู
เออ
ถูกใจบ่ถูกใจบ่ ถูกใจบ่ละปู ลูกหลานแต่งให้
อืม
เออถือใจแล้ว
อืม
ถือใจแล้ว ที่เด้อวยอวยมาเบิ่งมาชมเบิ่งพุ่น
อือ ถูกใจหยังอือคอยแท้ปู
ที่อวยมา
นะ
เออถูกใจแต่อ้อยคือเว้าดังๆเลยถูกใจครับผม
เบิ่งทั้งพี่แม่พี่ นี่อวยมาเบิ่งทั้งพี่เบิ่งนี่ลูกหลานได้จัดได้แต่งมาให้เออถือใจบ่
อ่ะ
อ่าบ่มีบันไดก็ดิ้นรนหามาให้เด้
มาจัดถวายปู่แล้วค่ะ
ถือใจบ่ โอ้ดีใจที่นี่ ถือใจแล้วแม่นบ่ มีทุกสิ่งทุกอย่างอาหารหวานข้าวผลละหมากรากไม้ อ่า เทิงเป็ดเทิงไก่เทิงหมู อ่าได้เอามาให้กินให้อยาก ถือใจ
ใครบอกเอาเป็ดมา
แน่บ่แม่นเป็ดก็เว้าไว้หั่นติเนาะมีแตะไก่
ไก่กระบอก
แหน่บ่เอาก็เฮ็ดจังใดมันได้จัดมาก็บ่เอาก็บ่เป็นหยัง หมูเด้
หมูเอาอยู่
โอ้หมูเอาอยู่
เอาแต่หมู
มันได้ปล่อยเลี้ยงเล่น
โอ้แม่นเออได้ปล่อยเลี้ยงนี่นี่
ไก่บ่เอา
เลี้ยงดีๆเด้ออกไปดุดของเขา เขาขาไปกินเด้ เออบ่เป็นหยัง คือว่าลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้มันบางเทียมันก็ยัง
ไก่มันเสียสติ
อ่าบ่ทันฮู้ นั่นล่ะจังอยากถาม ว่าอันใดมันบ่ถูกบ่ต้องก็ให้บอกลูกบอกหลานมามาซั่นตัว ว่าซั่นสิว่าเกิดใหม่ใหญ่หลังบ่ มันก็บ่ฮู้บ่ทอกัน เออ บัดนี้ถือใจแล้ว งวดนี้ที่ว่ากับลูกกับหลานยังใดสิ่งที่ดีๆตอบแทน
นี่ยังงวด
อากาศอันที่ได้เงินได้ทองหันตัวลูกหลานแห่งเป็นหนี้เป็นสินเขาถ่วมหัวอยู่ แต่ซอยลูกซอยหลาน ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างจนตัววัดว่าอาราม อาจสิได้เจริญรุ่งเรือง
คือจังบอกไปแล้วได้ล่ะ
อ๋อบอกไป วังใดนอโอ้ไปขอ้รถเพิ่น
บอกไปแล ว ใช่นอ
ให้ผู้เจ้าของ
อี อีหน่อยๆมันไปใส่วะ
ผู้ใดน้อยยี่หน่อยๆเนาะ
มายางน้ำก้นแต่แรกแต่แรกอยู่ปันไปตรงไหนเนาะ
ยี่น้อยๆย่างนั่นบ่ นั่นเรามีผู้หนึ่งพี่
พอแม่น
คนใด
มันยางน้ำก้นแต่แรกแต่แรกเสียสีสมๆนั่น
ผู้ใดเนาะยางตามนี่
นั่ง
นี่
นี่แหละ บอกเลขหยัง
บอกเขาแล้วนี่ บอกเขาแล้วใช้ผู้หนึ่งอีก นั่น
เอาจำบ่ได้
แล้วก็ถามเขาสองคนหายเขาแล้วบอกเขาแล้ว
บ่ บอกเขาแล้ว
บอกอีกบ่ได้เพิ่นบ่เห็น
เนาะบอกมันแล้ว
เดี๋ยวเออบอกมันแล้ว ของดำจะวางไหนเว้ย โอ้ย ต้องให้ ปูแมวบอก ให้อาจารย์แมวบอก ว้ย เอาไปปูเอาบอกไปแล้วเสียบอกยังไรเตือแท้ โตบอกก็ที
เออลูกหลานมันลืมปูลูกหลานลืม เออเอาเอาหมากบ่เคี่ยวหมากก่อนเนาะสูบยาก่อนบ่
บ่ บ่
กินน้ำ
โอ้ ลูกชายไปใส่ฝุ่นมานี้มานี้
เออเอาจะบอกลูกชายแล้ว
มานี้เบิ้ง มานี้
เอาบอกลูกชายเด้อ ไปกินน้ำเพื่อกันอะไรหิวน้ำ
ครับ อืม
ศูนย์ เก้า
สอง
สอง
เจ็ด
เจ็ด
สองเจ็ดสองครับ
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองกับ ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าแปดครับ สองเจ็ดสองกับศูนย์เก้าแปดนะครับ
เขาบอกแล้วไปเลยโตไปเลยวิทย์แล้วไปเลย โตไปวิทย์เลยท่านี่ ไปเลย
ศูนย์เก้าแปดเนาะ สอง ให้ปูเขียนเองวะ โอ้ตัวนี้ไม่ใช่
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้า
ปูเขียน
เขียนบ่ถึก
ศูนย์เก้า
บอกให้เนี่ยเพียงปูเสียงดังๆ
ศูนย์เก้า
บอกแล้วใจบอกทั้งหลาย
เขียนมือผมไม่นะ
เขียนใส่มือไม่กันเลยค่ะ
เขียนมือไม่นะ
ศูนย์ เก้า
ศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สอง เจ็ด สอง
ศูนย์เก้าศูนย์ สองเจ็ดสอง
ศูนย์เก้าศูนย์
ถือว่าหลปูนั่น
ถูกบ่ปู
ชัดเจนไหมปู
ปูว่ามันบ่ บ่หูเด้อน้ำปูองค์ดำเขาว่าหูตัวนี้ เขาว่าตัวนี้
ครับ
ปูเป็นพยานให้ซื่อๆว่ามันถืออยู่ เออ
เป็นพยาน
แต่ปูบ่ได้บอกองค์ดำเขาบอกว่ามันถืออยู่
ครับ
ปูบ่หูเด้อ
เอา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 ปูลงประทับแล้ว
บ่ บ่หิว อาจารย์แมวไปใจเนาะ
ไหว
อ่ะ
ไป
ปูเทนปูปูมาบอกเมื่อตะกี้เด้อลูกหลานสิมาไหว้หมองนี้นะครับ บ่เอาเหล่าเด้อครับ บ่เอาไก่เด้อครับบ่เอาเป็ดเด้อครับ
เอา
เอาแต่หมูอย่างเดียวครับเพิ่นมักหมูครับ
เพื่อนเพิ่นมาบวยดอกไม้ได้บ่
หรือว่าเอาแต่อาจารย์แมวคะตัวดอกไม้
อาจารย์แมวอาจารย์สมบัติ อ่ะนะครับ อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์แมวมนต์ปู่องค์ดำกลับก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำพิธีประกอบพิธีต่อนะครับ เดี๋ยวสักพักสักครู่นะครับ
เยอะเนี่ยเทวดาเยอะ
โอ้โหโทษโทษ
เออให้ ตามถือกอกถือใจลูกหลานเฮ็ดให้นั่น เออให้วัดว่าอารามเจริญนั่นเพิ่นเสียมาให้ก็ได้ โอ้ โอ้ถือใจแล้วบัดนี้
เมื่อนี้ปู่ถูกใจบ่ลูกหลานได้จัดให้ตามคำมั่นสัญญา
เออจัดให้เต็มที่ทุก
เป็นมักเป็นหมูเนาะ ครับ เอาแต่ท่านลูกหลานเที่ยวนาก็สิเฮ็ด
อาจารย์ก็บอกเขาไปนั่น
โอ้
เดี๋ยวเห็นบอนั่น
ยุ่งมองได้
อยู่หูมันเบิ่งเด้อตาดี
โอ้โหมึงเกิน
เอาเบิ่ง
เออ อ่าโปรยโปรยโปรย
ลูกหลานคนที่มาดูเข้าไป
เออ
อยู่หู
ได้ขมาตุกเกี้ยวตุกเกี้ยว
อืม
ให้อายุมันขวัญยืนตลอดตลอดไป
สาธุสาธุ
ใช้หูนั่น
เอาเด้อ บาวที คืออยู่ใกล้แท้ จาน
ครับสาธุ ครับครับครับผม
อันนี้เด้อยา
ครับผมครับ
ไปบอกมาถือใจกันแล้ว
อืม
เออจะได้มาหา
เออ
ตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนะสังฆังรัตนานังพุทธังปัสสิเมธัมมังปัสสิเมสังฆังปัสสิเม ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาลูกเทวดาเจ้าที่เจ้าทางขอให้ท่าน
เดี๋ยวให้อาจารย์แมวไปจุดบ่จังได ให้อาจารย์แมวไปจุดให้
ปูลูกหลานไว้จังซี่ถ้าแม่นเทวนา มีโศกมีลาภในวันที่สิบหกนี่ลูกหลานที่มาเฮ็ดบายสีรักให้ปูเด้อ บายสีเก้าสั้นบายสีรักให้ปูให้สมเกียรติกับหลวงปู่ที่ประจำวัดจำว่าเป็นผู้เจ้าที่ให้ลูกให้หลานเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อปูเด้ออันนี้ลูกหลานได้ก่อกล่าวไว้ถ้าลูกหลานได้โศกก้อนนี้ หรืองวดนี้วันที่สิบหกบอก เออลูกหลานที่พร้อมใจกันเฮ็ดบายสีรักให้ปูคือเก่าสั่น ให้สมเกียรติสมบารมีปูต่อไปครับผมผมอาจารย์สมบัติที่รับหน้าที่มาเป็นภาคให้ต่อไปครับผม นอค่ะลูกหลานนี่ มีโชคมีลาภอาจารย์ก็สิมาเฮ็ดให้ครับผม สมมาตรปรารถนาได้เฮ็ดให้สมเกียรติเพิ่นเมื่อนี้ให้ชื่อเสียงดังก้องเป็น เสียงบรรทัดเด้อครับผม
อาจารย์แมวจุดประทัดนะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นกินหมูเพิ่นไปกินเป็ดกับกินไก่ กับเครื่องในเพิ่นกินแต่หมู ยักษ์เพิ่นว่า
โป้งโป้ง เอา เดี๋ยว เดี๋ยวให้อาจารย์แมวเอาลงมาหน่อยให้อาจารย์แมวลงมา เอาให้อาจารย์แมวเอามาที่ประรำพิธี โอ้
เอาไม่
นั่งเห็นยังยืนเบิ่งยังบ่เห็นเลยยืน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 โอ้ปวดเข่าแล้ว <laughs> เอาอาจารย์แมวบอกปวดเข่าแล้วนะครับพี่น้องเอา ฟังก็ได้เด้อเดี๋ยวผมสิประกาศดัง
อ่า นี่เด้อ อ่าคือเลขหางประทัดปู่เนาะ
ๆครับ
อ่าพี่น้องลูกเต้าเล่าหลานทุกคนก็อาจจะได้หูได้เห็น อ่าที่นี่ปู่ อ่าเลขหางประทัดปู่ อ่าเพิ่นก็ถืออกถือใจ เด้อให้เบิ่งเอาให้ได้เบิ่งได้เห็นกันทุกคน อ่าญาติพี่น้องก็ดีมาต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีอ่ามื้อนี้ปู่เพิ่นก็ถืออกถือใจ เนาะ อ่า อ่าได้หูได้เห็นกันทุกคนเด้อ
เดี๋ยวรอครับรอนะครับรอก่อนนะครับรอ รออาจารย์แมวเดี๋ยวอาจารย์แมวหันมาครับ
เห็นมาเอา
เอาขอก่อนขอก่อนก่อนก่อนประกาศ
ดัง
ก่อนสิประกาศ ขอดูก่อนเด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อลูกหลานเด้อขอให้มีโชคมีลาภมีความอุดมสมบูรณ์ให้ถือหวยรวยเบอร์เด้องวดนี้
ข้างบนสามตัว สองห้าสามข้างล่างแปดสี่จัดหนักไปที่แปดสี่เด้อพี่น้องมือนี้งวดนี้ว่าสั่นอาจารย์แมวแม่นบอ ปากยังบ่ปากเลยเนาะ <laughs> เอา สองห้าสามนะครับกับ แปดสี่สองห้าสามกับแปดสี่นะครับสองห้าสามกับแปดสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแฮ่โดนใจแอดอีกแล้วแอดประวัติมักหลายเว้ย
เจ็ดสี่
หัวหมูวันนี้นะครับ มาไม่มอดเลยนะพี่น้อง
มันเป็นคล้ายๆเลขไทยเนาะ
มา อาจารย์ว่าอะไรนะเลขอะไรอาจารย์
บอกว่าให้อาจารย์
ผมก็มองเห็นว่าเป็นแปดสี่นะ
ฮะ
ผมมองดูน่าจะเป็นแปดสี่
แปดสี่
แปดสี่ครับ
แปด
เนาะมันเป็นเลขไทย
อ่า
อ่า
แปดสี่ตรงกับเลขประทัดเลย
ครับ
ตรงกับเลขประทัดเลยว่าสั่น
อาจารย์ก็มองเห็นเป็นอย่างนั้นเนาะ
ครับ
โอ้ อ่ะ
แปดสี่หัวหมูตรงกับเลขประทัด
เดี๋ยว อาจารย์เชิญเทวดากลับแล้วใช่ไหม
ครับแล้ว
อ๋อ
ก็เสร็จพิธีแล้วปู่ท่านขึ้นแล้วท่านไม่ยุ่งยากครับ
ครับ ครับ อ่ะ อันนี้ก็อาจารย์สมบัติได้เชิญ อ่าเทวดาหรือว่าท่านปู่ ขึ้นศาลแล้วก็ขึ้น
คือปู่ท่านขอลูกหลานนะ เมื่อบวงสรวงแล้วทำพิธีอะไรอย่าไปแตะต้องศาลท่านนะครับ
พากันดูอะไรเนี่ยฮะ
ดูเลขหูหมูเพราะว่าตอนที่ปู่มาปู่บอกว่าให้อาจารย์สมบัติ บอก บอกลูกศิษย์ลูกหาที่มาให้ดูที่หูหมู
อ๋อ ให้ดูที่หัวหมู
พูดชัดๆนะหู
แล้วเมื่อเมื่อกี้อาจารย์สมบัติมองเห็นเป็นเลขอะไรนะ
แปดสี่ค่ะ
แปดสี่
ทั้งเทิงนี่ลูกหลานอย่ามาจับแต่ต้องเพิ่น
หางประทัด สองห้า
อืมเพิ่นบ่อยาก
สองห้าสาม จำไม่ได้เดี๋ยว
เพราะว่าเพิ่นเป็น
จำได้แต่แปดสี่
พุ่มจะที่
แปดสี่จำได้ชัดเจน
เรายาปลาปิ้งเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นเอาแต่ของบางสิ่ง